ไปเปิดอันนั้นมาได้ไม่ได้วะ
เนี่ยพ่อ
ใช่ใช่
เขาหนูเป็นแบบเนี้ย
ของลุงที่เป็นเหรอ
หนูอยากได้ตัวผู้ชาย
เนี่ยพ่อดูนี่
เออเหมือนกันแหละ
เนี่ยพ่อดูนี่อยู่เนี่ยหนูเป็นแบบเนี้ยเอ้าทำไมมันไม่เป็นอ่ะ
รับแรกใครซื้อปืนมั่ง
โอ้พ่อเล่นเก่งอ่ะหนูก็แต่งชุดแบบพ่อ มันไม่เข้ามาเลย หนูก็แต่งชุดแบบพ่อมันไม่เข้า
เออไม่ต้องเหมือนหรอกเหมือนเหมือนทำไมล่ะ
ลุงลุง ช่วยกันไหม
เออ
มาเล่นจากคุณพกหัว
โอ้เขาจะเก่งกว่าทีมนี้วะ
ไปเป็น อันนี้ที่
เก่งแน่นอนเนี่ยวิ่งมาดักหน้าเลย
เล่นธรรมดาหรือเล่นแรงอะ
ธรรมดาดิ
หนูไปนั่งบนแอบตรงนี้
นู่นน่ะเผื่อแป๊บเดียววิ่งมากระไดแล้วอ่ะ โอ้โหลงตายแล้วอ่ะ ตายโคตรไวอ่ะ
มาเร็ว
เดี้ยงไปเลยบิวอยู่ข้างบนหลังคานู่น
เก็บปืนลุงมา
อยู่บนหลังคาไอ้ปาล์มโดนยิงเลยไอ้ปาล์มบนหลังคาเว้ย
ปาล์มขึ้น
โอ้ยหนูคือไปปืนคันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยผ่าน
ปาล์มขึ้นมาบนหลังคาช่วยพี่ด้วย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดใหม่ไม่ได้ยินเลย
โอ้ย นี่กูตายแล้ว
ใช่ไอ้ปาล์มเหรอเนี่ย
ใช่
ไอ้ปาล์มนี่มันคือบนไดช้ามากเลยอะ
ไอ้ปาล์มนี่เล่นเก่งนี่เหรอ
ไอ้ปาล์มมันไอ้ปาล์มคานอ้อม
อุ้ยทำไมต้องเลือกหนูคนเดียวด้วยอ่ะ
เดี๋ยวสู้ไปสู้ไป
ดูไว้ไปเลย
ไม่ต้องยอมแพ้ยิงให้ใครเปิดได้มั่ง
เขาได้ซื้อปืนไหม
ซื้อดีแต่ปาล์มไม่มีปืนเลย
เฮ้ยโดนลูกสอง
หนูไม่ซื้อ
หนูเก็บปืนหนึ่งมาด้วย
เกมนี้เล่นเก่งไหม
ใช่
ไม่มีปืนเลยทำไงดีอะ
ใช้ไอ้นี่ไม่ได้หรอ AN94 อะแดงนะ นัดเดียวแตะ
มัน ไม่มี
นั้นลุงนุ่มไปกับหนูแล้วเดี๋ยวหนูยิงให้โอเคไหม
นี่
ติดตาม
เอาไว้ล่ะ
ได้ไปเนาะ
ไปไปไป
ฮะ
เติ้ลไปกับลุงนุ่มด้วยเผื่อค้าคานเองจะไปเป็นทีมเลย
ลุงวิ่งไปรุ่นข้างบ้านนั่นแหละ
ใครก็ได้เปิดไมค์คุยกับไอ้ปาล์มดิ
เดี๋ยวมันบุกลงมาแน่ไม่ต้องกลัวหรอก
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถ้าเกิดมันมาเราก็หนีกันทิ้งลุงนุ่มไว้คนเดียวนะ
โอ้โหไม่ทันมันวะ
ลุงนุ่มไปเก็บดิ
เก็บอะไรลุงคานอยู่เนี่ย
ช่วย
ชุบก่อนชุบก่อน ระวังคนด้วยข้างบนข้างบนข้างบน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 โดนยิงแล้ว ยิงเลยไม่ต้องชุบยิงเลย
ปาล์มยิง
ยิงเลยไม่ต้องชุบ
เติ้ล
นี่ไม่ทัน
โอ้โหเก่งว่ะ เฮ้ย ตอนนี้ลุงเก็บหมดนะ
ได้ แล้วแต่พ่อเลยเอ้ยแล้วแต่ลุง
มาแล้วจ้า
เมื่อกี้
เมื่อกี้ลุงเปิดเรียกมาขอเช็คปืนหน่อย
มาแล้ว จ้า
ไปด้วยปาล์ม ได้ปืน
ป้ามันใช้ปืนในนี้เหมือนกูเลยแต่ว่า
ไม่ต้องตามลุงมานะ แยกกันไปนะเดี๋ยวลุงยิงตายนะลุงใส่บู๊
เอาแต่ปืน
เดี๋ยวหนูขึ้นหลังคา ขึ้นไหม
ลุงใส่บู๊ใส่บู๊
ไอ้บิวเล่นลูกซองเหรอ
แต่ต้องตามพ่อมานะพ่อไม่ได้ตามพ่อมาแต่กูตามมา
ไม่
ลอง
ไปสั่ง
ลองของก่อนว่ามันเก่งอย่างนั้นใช่เหรอ
ไปสั่งแล้วสอง
ถ้าข้าพ่อคานหนูก็ได้ชุบคันไง
หนูตก
เติ้ล
พ่อมาข้างหลัง
หลังคา
เติ้ลดูร่างไว้
ลูกคานแล้วลูกบอกว่า
เอ้า ตายห่า
พ่อมาข้างหลัง
บอกให้ดูร่างไว้ตายห่าเลยโดนยิงข้างหลังไอ้บิว
กูบอกว่าพ่อมาข้างหลัง
ยังไม่ได้ยิงสักคนเลยนะ
ป้ามาชุบ
ให้ตามทหาร
โอ้ยมีใครยิงได้บ้างยังเนี่ย
ยิงได้แล้ว
เหมือนกูไม่ค่อยแบบ
ตายคนแล้วเหรอ
ดูละ
ฮะ
ตายคนแล้ว
ยิงไปแล้วคนหนึ่ง
จบข้าวเลย
หนูมันแน่อยู่แล้วแหละ
เนี่ยต้นปืนนี้แรงหัว เนี่ย
ใครเอายาปะบ้างให้อันหนึ่ง
มัน
ฮะ
ต้องดูที่ศูนย์เราถึงจะขึ้นหัว
มีใครเอายาปะเปล่าไม่มีหนูจะเอาปืนแล้วนะ
นะ
กูว่า
ซื้อแบบตังๆแท้มันเลยแหละ
ซื้อไปงั้นแหละตาสุดท้ายซื้อให้ตังค์หมด
แล้วจะได้ปืนเอาปืน
แล้วไม่ต้องตามเข้ามานะแต่พ่อเอง
ไปเป็นทีมไหมล่ะจะได้สู้ได้
นะตามมันจากบ้านหลังเนี้ย
หนูไม่ตาม
ต้องตามมาหรอก
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
นั่นแหละตรงที่ได้เราไม่ต้องอยู่ได้
แรงจะได้ขึ้น
เมื่อกี้ที่มันพลาดเพราะว่ามันมาข้างหลัง
สองแล้ว
แต่หนูไปกับพ่อ
ไปอยู่ฝั่งนู้นดิ
ว้าว
อยู่ฝั่งนู้นไว้
ดิวทำไมเล่นกับแบบเนี้ยเฮ้ยมันลงมาทีมเราว่ะ
เออเองดูอยู่ฝั่งนู้นไว้สิ
มาทีมลุงนุ่มอ่ะ
เอาให้อยู่ฝั่งนู้นเดินหนีไปไหนไอ้ตูดเลย
มันเก่งกันมากเลยอ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอก
แอบอยู่ในบ้านไง เอาไปแล้ว
เออ พันยาดิ โอ้ลุงนุ่มหลัง โอ้ลุงนุ่มเก็บหมดได้ไงวะ เออ
เฮ้ยพี่ยูมันตรงหน้ามันตัวเขาไปดูนู้นเดี๋ยวดูเอง
ปล่อยปล่อย พัดไอ้เต้นมันอยากยิงคน
เองดูนะเองดูนะ เองดูนะ มันวิ่งอ้อมมาข้างหลังเองคนนึงนะ
นั่นไง
คานยังเต้นเต้นยิงมันให้ตายเดี๋ยวมัน ใช้ยาปาก เพราะมันชอบใช้ยาปากกัน
เก่งมากไอ้หมาน้อย
เพื่อนคานเพื่อนคานพ่อ
ตามคาน
แล้วเองตายยัง
ยันเพื่อนคาน
เออเราต้องเล่นกันแบบนี้แหละเล่นเป็นทีมมันจะ
พ่อ
ทีมเวิร์ก
เว้ย
อยู่ไหนต้องเก็บยาปะไม่ได้
เขาอยู่กรุงเทพมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างล่างกันนั่นแหละตรงนั้นอะ
มันอยู่บนบ้านไอโอ
คนยืมพันยาอยู่ข้างๆถุงยาเติ้ลไม่ยิงอะ
นั่นไงอยู่บ้านไอโอ
มีคนด้วยตรงนั้นอ่ะ
อยู่บ้านไอโอ
มีออกมาแล้วเติ้ลยิง โอ้ยเติ้ลยิงให้ตายไปเลย
โอ้จัดไปสองอะยังไงล่ะ
ฮะ
เออเราต้องเล่นเป็นทีมลุง
โหดจัด
ลูกเก็บสองพ่อเก็บไป
นุ่มเราต้อง
ไม่ยิงทุกคนเลย
อันนี้ลุงนุ่มเล่นธรรมดาลุงนุ่ม
ธรรมดา
แบบนั้นหนูเก็บไปสองตัว
ใครก็ได้อยากได้ยาปากของมั่งได้ไหมเนี่ย
ต้องขายเอาปืน M16 ไปนะ
บิโอยาปลาของกูไหมกูมีอาทิตย์ยาปลาให้ไม่เอาเร็ว
เอา ตรงไหน
เร็วเร็วมาลง
ขอบคุณเอาไอ้วอลเปล่าไปซื้อให้
เอามาดีมาดี
ลูกเดียวนะ มีแค่ลูกเดียว เก็บนะ
อย่าตามห้องมานะตามมาตายไม่เล่น
อ่ะ
ไหน
นะ
อยู่ตรงนี้เก็บ
โอเค ตามพ่อกูไปเอ้ย
ตายนะตายนะตามมา
ปี ตามมาตามมาด้วย
ขึ้นหลังคานะ
ตา ตอนนี้ลุงปล่อยก่อนตายไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่
มันไม่มีตาหน้าแล้วนุ่ม
ก็เต้นเนี่ยกูนั่งแอบอยู่ตรงรถเนี่ยกูชอบเกิดตรงเนี้ยกูชอบนั่งแอบตรงรถเวลาคนมันวิ่งออกมากูนั่งยิงเนี้ยกูได้เก็บไปสามตัวเลยอะ
เออเริ่มใหม่ไง เพราะตานี้เสียท่าโดนยิงข้างหลังไปสองรอบเลย
เวลาเราขายอยู่พุ่มไม้ กูยิงไปแล้วค่ะโอ้โห
เจอกันยังวะ
เจอแล้วหนึ่งคน
บิวเดอร์บิวเดอร์
อยู่ตรงไหน
บิวเดอร์
แอบอยู่ต้นไม้ มันแน่กันมากเลยอะ
ใครคาน
ติวคานเนาะไม่ใช่
ไม่
ไอ้ปลาคานจะไวจังเลยวะ
ไอ้ตามันไม่ค่อยได้เล่นหรอก ไอ้ตาไม่ค่อยเปิดไมค์
อะไรปลาตายแล้วนะไอ้บิวบิว
ค่อย
ช่วยด้วย
โหอยู่คนละโยชน์เลย
ช่วยไม่ได้
ยังไม่ได้คานแค่โดนคนดัก
เออ
เริ่มไปอยู่ฝั่งนู้นเลยลูก
ฮะ
อยู่คนละฝั่งดิ
โอ้ยบอกมา
บอกมายกมือไหว้มาเลย
เออ ยกมือมาไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยพ่อตาย พ่อตายแล้วพ่อลืมเติมเห็ด
จะเติม
มันไม่เก่งหรอก เสียแค่เสียจังหวะมันเฉย
ใช่มันไม่ได้เล่นเก่งกันหรอก
อืมเดินไปวางไว้แล้ว
เพียงแค่ว่าเรา ไม่ทันมันเท่านั้นแหละ
พ่อตาย
โอ้พ่อตายกันนะเต้นข้างล่างข้างล่าง สองตัวเลยไหวป่ะ เดี๋ยวโดดลงไปเลย อยู่ข้างล่างอ่ะ หมุนไม่ทันนะหมุนไม่ทันหมุนหมุนหมุนเออเหลือตัวนึง
เพื่อนเขาแล้ว
ตัวนึงข้างนอกกับเองก็ตายแล้ว เข้าไปเติมเลยกัน โอ้โหพระเอกของงานเป็นไง
หนูก็ฆ่าได้ตั้งหนึ่งคนนะ
เก่งจัดอะโอ้โหสุดยอด
ดูใครนำ
ไอ้เต้น
หนูนำ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้หนูนำ
ลูกเขาได้สามคน
หนูฆ่าได้หนึ่งคนเมื่อกี้เนี่ย
ที่พ่อลืมเติมเห็ดเผย
ลูกเติมเพก เอายาชีพด้วยเดียวยาชีพไหม
ไม่บิวซื้อแล้ว
พ่อมาเอายาชีพที่หนูมา
ตอนนี้หนูฆ่าได้สองคนลุงนุ่มฆ่าได้สามคนแล้ว
เร็ว เร็ว
เวลาเราคานมันก็มีขึ้นรูปแบบเราชื่อเสียงอะ
ลุงนุ่มฆ่าได้กี่คนแล้ว
มันไม่ฆ่าทุกคนเลย
ฆ่าได้ทั้งสี่คนแล้ว
โอ้ยฆ่าที่
แอดมินไอ้ปาล์มคนเดียว
ไอ้ปาล์มอยู่เนี่ยมันเห็นหัวมันเลยวะ
หนูจะอ้อมนะใครอ้อมมั่ง
ไอ้ปาล์มนี่มันก็วิ่งนะของมันก็วิ่ง
ไอ้ปลามันเล่น M8 มาเล่นสองเผ็ดมาเล่นลูกสอง
ระวังนะ
อ่ะ
ไอ้ปาล์มชอบเล่นสอง
ใช่ปาล์มชอบเล่นตรง
ด้วยไอ้ปลามันมีหกนะด้วย
ขึ้นข้างบนกันหรืออยู่ข้างล่างเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ยต้นจะวิ่งออกไป
อุ้ยคนขึ้นข้างบนมาสี่คนเลยวะ
มันกระไดเหรอ
เออข้างบนน่ะ
จริงวะ
สี่คนหนูวิ่งหนีมาอยู่เนี่ย
ขึ้นไปช่วยเดี๋ยวขึ้นไปช่วย
ไม่ต้องละหนูลงมาแล้วหนูกลัว
หนึ่ง เพื่อนมาชุบ โอ้ยปาไม่ยิงวะมันชุบเนี่ย
ไม่ไปเก็บไว้ก่อน ไม่ไหว
หมดยังข้างบนหมดยัง
โอ้ยไอ้สัส อยู่ล่างนู่นอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
อืม
ขึ้นบันไดไปแล้วไม่ต้องลงมา ใครกินหมดวะ
ไอ้เติ้ลไงแย่งหมดเลย
อืม
โอ้โหมันโหดไว้เด็กคนเนี้ย
ใช่
ไม่ทำไมลุงนำวะ
อืมหนูขนาดหนูฆ่าได้คนเดียวหนูก็นำนะ
ไม่มียาปะต้องซื้อยาปะ พ่อมียาปะไหม
หนีเพราะไม่ได้ใช้เลย
ใครทิ้งยาปะให้อ่ะ
อ๋อ นม
เจ็บดิ
ไม่เอาอ่ะหนูมีแล้วหนูดันซื้อให้แล้ว
พวกเองไปไหนกันเนี่ย
หนูจะไปล่าง
ลุงจะบู๊ไปนู่นเนี่ย
เฮ้ยใครขึ้นบนนะน่าจะโชคดีว่ะเพราะจะได้เล็งมันได้ขึ้นบนแล้วก็ไปดักหลังมันได้
ขึ้นไปเลย ขึ้นมาเลย
ระวังเด้อตาสุดท้ายแล้วเด้อ
ขึ้นมาเลย
อุ้ยมันขึ้นไปหลังคากันเต็มเลยหนูมาแอบดูให้เนี่ย
ขึ้นไปหลังคาเหรอ
หลังคา
หลังคาใหญ่อะ
หลังคาใหญ่ก็มีหลังคาเล็กก็มีอืม
เบลแต่ออ
เกือบแตะแล้วอะ
ไม่ต้องขึ้นไปนะมันดักซุ่มยิงรอมันลงมาเอง
ใช่
ไม่ต้องไปนี่มัน
อ้าวมองไม่เห็นคน
เราต้องรอให้มันลงมาเองนะเราอยากขึ้นเสียฟอร์มเราหมด
นี่แหละ
ใครวิ่งข้ามคนแล้วคุณอยู่นี่เนี่ยก็ไม่ยิง
ตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยลุงนุ่ม
โอ้เหรอเออลุงไม่เห็นวะทำไม่ตายดิ
มันไม่ได้ซื้อปืนมันออกไปแล้วแหละ
เนี่ย ผมไม่กลัวออกวิ่งหนีออกมาเลยเหรอ ตายแล้วตายแล้ว
เราไม่ต้องเดินออกไปนะ
ไอ้ต้นเก็บไป5ตัวแล้ว
มันอยู่หลังไหนวะเบล
พ่อเก็บไป5 ตัว
อยู่ หลังคาอันเราเนี่ยแหละลุงนุ่มอยู่ข้างบนอะ
หลังคาเรานี่นะ
ระวังด้วยนะ
เออ
หนูไม่อยากตาย
โอ้หลังคาเราก็มีหลังคามันก็มีอยู่โดนยิงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องขึ้นไปลูกให้หมอกมาให้มันบีบลงมาข้างล่าง
เอายัง
แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะไวกว่ากันจะได้
หนูฆ่าได้สองคนแล้วอะ
เนาะ
เดี๋ยวมันก็โดนแล้ว
ฆ่าไม่ได้สักคนเลยถ้ากับมันเหลือกี่คนไหมเนี่ย
มันเหลืออีกหนึ่งคนอยู่หลังคาคนหนึ่ง
โอ้ยโดน เฮ้ยมอบมาแล้วบิวมอบแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่หลังคาตรงนี้มันขึ้นไปได้ไงวะ
หลังคาเนี่ยวะ
อยู่หลังคาข้างบนเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่มันแอบไปซุ่มยิงอยู่
ปาล์มโหปาล์มโหดว่ะขึ้นไปล่อเป้าเลยปาล์มกู
ให้ใครก็ได้ล่อเป้าไงเดี๋ยวหมอกอุ้ยลุงนุ่มเดี๋ยวหมอกมาเรามันก็มาเองแหละ
เนี่ยไอ้ปาล์มอยู่บนกระไดยิงเลยนะอ้าวนอนไปแล้วเอาไปจะง่วงไม่ช่วยอ่ะ
ลุงนุ่มว่าจะขึ้นไปยังไงอะ
ฮะ
หมอกมาแล้วอะ
มันลงมาเอง
นั่งลงแล้วเนี่ย
ลงมายัง
ลงแล้ว อ๋อดูข้างบนดูข้างบนดู
ไงฮะ
อุ้ย
มันอยู่ไหนของมันวะ
โอ้เจ็บเจ็บ
เป็นห้าอะไรเจ็บปะ
โดนยิงแน่
เอาเหรอ
เอาไอ้ปัก
เอาใครไปชุบมันวะเมื่อกี้
เอาไอ้บิวบิวไอ้บิวอ่ะ
มันมียาปะ คุยอยากไปชุบไปปามากเลยอ่ะแต่ไปไม่ได้
ใครยิงวะเนี่ย
หนูเอง
อื้อหือนั่งกระโดดลงมาอดเลย ใครนำไอ้บิวนำอีกแล้ว โอ้
ไม่ได้นำเพิ่งฆ่าได้สี่คนเองไอเติ้ลนั่นแหละไอเติ้ลมาฆ่าได้นี่
ไอ้ต้น คืออะไรต้นน้ำ
ยิงไม่ค่อยได้ยิงเลย
ไอ้บิวเห็นไหมไอ้บิวนำกูบอกกูนำ
อ้าวก็เห็นมึงเก็บลายตาติด
โอ้โหบิวเก็บไปหกเลยอะ ใครได้ที่ช่องเหรอ โอ้ไอ้เติ้ลเนี่ย
แต่
ไอ้ต้นเก็บไปห้า
ไว้ฟาร์มข้าวคนเดินเหรอ
อืม
เติ้ลมึงโหดจัด
ไอ้
โดน
ต้นมันก็ขึ้นทางบันไดต้นมันไม่เห็นว่าคนไปนั่งแอบอยู่แถวๆถังขยะอันนั้นอะ
ตอนนี้ลงชุบแล้วนะ